สภาพเรือนแพที่ปริ่มน้ำลูกบวบพังเสียหายเป็นสิ่งที่ชาวแพคุ้นเคยและเกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงฤดูน้ำหลากค่ะ ในทุกๆปีชาวบ้านที่มีเรือนแพในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต้องเร่งซ่อมแซมเรือนแพให้พร้อมอยู่อาศัยหลังจากระดับน้ำในพื้นที่ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าตอนนี้ชาวบ้านที่มีเรือนแพอาศัยอยู่ในลำคลองบางพระหลวงซึ่งเป็นลำคลองสาขาของแม่น้ำยมซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดพิจิตรต้องเร่งสำรวจซ่อมแซมเรือนแพเพื่อเตรียมพร้อมรับมือและป้องกันอันตรายในช่วงที่กระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยว
ก็พอจะมีเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าน้ำแพเนี่ยอาจจะไม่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 สมบูรณ์แบบ พอไม่สมบูรณ์แบบก็เตรียมจะต้องสั่งไม้แล้วมาสั่งไม้ซื้อถังมาเตรียมไว้เวลาถึงเวลาน้ำขึ้น ก็ทำเวลานั้นถ้าน้ำลงไม่ทำเพราะว่าน้ำลงเนี่ย มันทำไม่ได้เดี๋ยวมันไปติดแห้งอีกไม้ก็จะแตกอีกอ่าถังก็จะแบนด้วยอ่าถ้ามันน้ำมันลงมามันมายันกับพื้นแพน้ำหนักมันหนักกว่าสิ่งเหล่านี้อ่ะอ่าปรากฏว่าเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงช่วงหัวน้ำขึ้นนี่แหละ
ในฤดูน้ำหลากที่ใกล้เข้ามาค่ะพบว่ามีฝนตกหนักทางตอนบนคาดว่าจะมีมวลน้ำที่ไหลมาถึงจังหวัดนครสวรรค์เร็วนี้ทำให้ชาวบ้านต้องเร่งนำลำไม้ไผ่ของเก่าที่ผุกร่อนออกและเตรียมหาไม้ไผ่ใหม่เอามาเปลี่ยนรวมถึงเปลี่ยนลูกบวบใต้แพด้วยพร้อมกับตรวจสอบเชือกล่ามแพเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้แพสามารถรับแรงต้านของกระแสน้ำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ